รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน สนับสนุนโดย Super Aminoprotein สูตรเข้มข้นจากเลือดปลา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาขุดขุมทรัพย์ได้เวลาเดินทางไปด้วยกันกับขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน รายการที่ทำให้ทุกคนได้เรียนรู้การขุดขุมทรัพย์ไปด้วยกันนะครับวันนี้ลายแทงขุมทรัพย์พาผมมาอยู่ที่นี่อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับได้รับคำท้าจากเกษตรกรหญิงแกร่งท่านหนึ่งนะครับทำการเกษตรเพียงคนเดียวบนพื้นที่ห้าไร่ได้รับผลผลิตที่ดีขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือคือมันดีขึ้นมากเพียงแค่เปลี่ยนความคิดในระยะเวลาเพียงสองเดือนเท่านั้นผลผลิตจะดีขึ้นอย่างไรพืชของเขาคืออะไร ใครเป็นคนช่วยเขาได้รู้กันแน่ครับวันนี้พี่แมวเป็นคนให้คำตอบ พี่แมวแมวแมว
จ้า
โอ้ มีสะพานข้ามฟากไม่ไปไม่รอด พี่แมวแมวแมว
ค่ะมาค่ะ จ้า
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
มาแล้ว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 โอ้ย มีแมว
จ้า
นี่ใช่ไหมที่ท้าทายผมให้มาดูถึง
จ้าจ้า
การเปลี่ยนแปลงของพี่ครั้งใหญ่
จ้า
อันนี้คือ
ค่ะ
เขา
เพิ่งทำใหม่เนี่ยจ้ะ
เขาบอกคนคนจะปลูกขาได้เนี่ยต้องแรงจริงไหม
แรงค่ะ
อะไรแรงบ้าง
ขา
<laughs> คิดว่ากลิ่นตัวแรง
ไม่ใช่
กลิ่นนิสัยแรงๆจะหนีไปไหนแล้วผมคุยกันก่อน ที่ท้าผมมาดูถึงความเปลี่ยนแปลงนี่คือเมื่อเมื่อก่อนมันก็สวยดีนี่ครับยังไงครับมันก็เออ
สวยค่ะ เมื่อก่อนไม่ค่อยดีค่ะ ใช้เคมีอยู่
อ๋อ
เลยแบบว่าเปลี่ยนใหม่เลยก็เอามามาใช้สูตรนี้นะ ใช้อินทรีย์เนี่ยดีมากเลยค่ะ
แค่ระยะสั้นๆที่พี่แมวเปลี่ยนก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าสภาพดินเปลี่ยนไปจากเดิมมากๆดินร่วนซุยปลอดภัยทั้งผู้ใช้ทั้งพืชเมื่อโดนใบแล้วใบไม่ไหม้เหมือนเคมีนะครับเพราะว่าไม่มีส่วนประกอบของสารเคมีและในปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตจากเลือดปลายังมีธาตุอาหารที่สำคัญต่อพืชทำให้พืชได้รับสารอาหารทันต่อความต้องการในทุกช่วงอายุ เฮ้ยทำไมมันแตกต่างกันขนาดนี้
ค่ะ
ย้ำนะครับว่านี่คือขาอายุห้าเดือนที่เปลี่ยนจากการใช้ปุ๋ยเคมีมาเป็นผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์จากเลือดปลา ทั้งเม็ดและน้ำนะครับนี่คืออายุห้าเดือนคือยังไม่ถึงอายุตัดเก็บเกี่ยวขายด้วยใช่ไหมยังด้วย
ยังค่ะ ยังค่ะ
ส่วนอันนี้อันนี้เก้าเดือนครับ ที่ดูครับความแตกต่างความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในไหนนะฮะลดต้นทุนการผลิตได้แน่ๆแหละเพราะว่าเราใช้เพียงแค่
ค่ะ
ปุ๋ยอย่างเดียวเท่านั้นเองแล้วก็
ค่ะ
ขนาดของหัวขาใหญ่ขึ้นเยอะมากขาอวบอะไรนะอึ๋มด้วย
อึมอึมค่ะ
<laughs> อ๋ออย่างนี้ก็เรียกขาอึ๋มเหรอ
ค่ะ
ว้าว ขาไออันเมื่อกี้ป่ะ ที่
ค่ะ ค่ะ ขุดมาทำอาหารให้เราทาน
ขาอ่อนๆ โอ้โหเผลอแป๊บเดียวกินเลยกินกินกินโอ้นี่ดู
ค่ะ จ้ะจ้ะ ค่ะ
ชีวิตมีความสุขมากเลยนะครับ
ค่ะ ก็ชีวิตก็ดี
ที่
การเกษตรก็ดี ดีได้ทุกอย่างอ่ะ
อ่า
ดี แบบว่าสบายสบายอ่ะ
อ่าฮะ
เนี่ยไม่ต้องลงทุนมากอะไรเงี้ย ใช้ ปุ๋ยซูเปอร์เนี่ยนะ
อ่า อ่า
ดีมากอินทรีย์แบบว่าปลอดสารพิษ
เอาอะไรบ้างเนี่ย
จ้ะรีบทานข้าวนะ เดี๋ยวไปช่วยกันทำงานต่อไปฉีดอะมิโนโปรตีนต่อทำงานต่อเนี่ยค่ะ
ครับ ได้ได้ ผมบอบบางนะผมช่วยไม่ได้หรอก
อ๋อ
ผมเป็นผู้ชายบอบบาง
ค่ะไม่เป็นไร
เป็นคุณชายคุณชายออกจากในวังมา
<laughs> อ๋อค่ะค่ะ
วังน้ำเย็นสักแก้วเนี่ย
โอ้โห
กิน
กิน
เอาทำงานครับกินข้าวกินข้าวอิ่มแล้วอันนี้จะทำอะไรอ๋อเมื่อกี้บอกว่าจะไปพ่นอะมิโนโปรตีน
ทำงาน ค่ะ จะจะผสม พ่นอะมิโนค่ะ
ผสมครับใช้เท่าไหร่
ใช้
เยอะ
กระติกละหนึ่งช้อนแกงเองค่ะ
หนึ่งอ๋อเหรอ
หนึ่งช้อนไม่ต้องช้อนปริมาณได้ค่ะ
แล้วมัน อ๋อนี่คือก็อย่างที่บอกเมื่อกี้คือพอเราทำอย่างเงี้ยไอเนี้ยก็เทมือไม้เลยก็ไม่เป็นไรแล้วก็ทำเองตัวคนเดียวสบายๆ
สบายมากอินทรีย์ปลอดสารพิษตลอด
คือปุ๋ยเม็ดเรา
ใช่
หว่านที่พื้น
หว่านพื้นแล้วก็
ส่วนนี้ปุ๋ยทางใบ
ทางใบค่ะ
ฉีดแล้วมันจะช่วยให้ขาเราดียังไงครับ
ดีค่ะ แบบว่าฉีดไปแล้วแบบว่ามันจะออกออกฤทธิ์ไวด้วยนะ ออกฤทธิ์ไวประมาณสามวันนี่รู้ผลเลยว่า เขียวหรือไม่เขียวเขียวสวยมาก แล้วก็แบบจะสะพรั่งใบเป็นมันดีจังเลย
อ่าฮะ อ๋อก็คือถ้าใช้อะมิโนโปรตีนฉีดพ่นทางใบเนี่ยคือพืชเขาจะดูดซึมได้เร็วแล้วก็เห็นผลชัดไว
เร็วมากเลย ออกฤทธิ์ได้มากเลย
อ๋อ
นั่นแหละไว
โอเค
หันหน้าหันหันหลังหันหลังให้
ก็นี่ไงหันก็นี่ไงหันหลัง
อ้าวแล้วมันฉีดยังไงอะ
แตกต่างอ่ะผมผมไม่ต้องเหมือนคนอื่นเขาอ่ะ
อ้าวโอเค
ผมเนี่ยไงแล้วได้มองเห็นว่าน้ำหมดยังนี่
ค่ะโอเค ค่ะโอเค
แล้วไงต่อ อ่าน
ใช่
แม่ สนุก <laughs> อ่ะอยากเล่นนะสิ
ค่ะ แต่ก่อนก่อนจะฉีดยานี่ต้องเอาน้ำใส่นะน้ำใส่ให้เขากินอิ่มด้วยทั้งล่างทั้งบนน่ะ
อ่า อ่า
ใช่แล้วจะโอเคคือว่าใช่
อ๋อคือขนาดเพียงแค่ใช้มาห้าเดือนก็เริ่มรู้
รู้รู้รู้
เรารู้เทคนิครู้วิธีโดยการแอบดู
รู้ รู้ค่ะ
จำมาจากพฤติกรรมตัวเองเนี่ยพฤติกรรมของพืช
ใช่ ใช่
ใช่ไหมน้องแมวคือช่วงเนี้ยไปไหนมาไหนมันก็แล้งมากที่นี่ก็แล้งนะผมมาไม่มีน้ำเลยแล้วมันจะมีผลอะไรกับเราไหมครับ
ไม่
ใช้ใช้นี่ช่วยอะไรได้บ้าง
ก็มันต้านทานแรงได้อะไรได้ช่วยช่วยได้อะอันเนี้ยนะ อินทรีย์ตัวนี้ช่วยได้
อ๋อคือต่อให้สภาพสภาวะแวดล้อม
เขารับได้รับได้
แห้งแล้ง คือแห้งแล้งขนาดไหนคือพอเราพ่นด้วยอะมิโนโปรตีนคือก็พืชเราก็ยังแข็งแรง
แข็งแรงรับได้อยู่
รับกับสภาวะร้อนๆนี้ได้สบาย
ค่ะสบายค่ะ
อ๋อ การทำเกษตรของตัวเองกับการทำคนเดียวห้าไร่เนี่ยถือว่า ประสบความสำเร็จดีไหมฮะ
ดีค่ะสบาย
สบายเลย
ค่ะ
คนทำได้คนเดียว
จ้ะ
ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ตราซุปเปอร์
ลายแทงขุมทรัพย์พามาอยู่ที่อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีครับมาอยู่ที่ไร่ตะไคร้ ว่าไม่ใช่ตะไคร้ธรรมดาแล้วครับเพราะว่านี่คือตะไคร้ส่งออกมันเลยไม่รู้จักธรรมเนียมไทยว่าปักแล้วฝนต้องหยุดตก <laughs> ตะไคร้เป็นพืชสมุนไพรที่อยู่คู่ครัวคนไทยมานานนะครับแต่ตะไคร้นี้ส่งออกแล้วเป็นยังไงดีขนาดไหนคุณภาพเจอยังไงแล้วเขามีวิธีดูแลเคล็ดลับต่างๆวันนี้ได้เรียนรู้ด้วยกันกับตะไคร้ส่งออกเงินล้าน แต่จะไปยังไง เอ้ยมีมีเรือรับจ้างด้วยโบกโบกจอดจอดจอด มามาเร็วมาจอดมารับไปด้วย
จะลงมาหรือเปล่าครับ
ผมว่าพี่ขึ้นมาหาผมดีกว่าผมดูลักษณะแล้วเราอาจจะต้องมีน้ำพริกถึงจะลงเรือได้ ผมไม่มีน้ำพริกผมมีแต่ตะไคร้ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอ่า นี่แนะนำให้รู้จักครับ
ครับ
พี่พยนต์หรือพี่ป๊อปนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เจ้าของ ดงยะคะ
สวนตะไคร้ครับ
ตะไคร้ เอาไปหาที่คุยกันดีกว่าตรงนี้มัน
ครับผมเชิญครับ
คัน ต้องมีคัดไหมครับต้องยังไงมันถึงจะมาลงได้
ก็เลือกต้นพันธุ์ที่มีลักษณะอ่าลำต้นใหญ่อะครับผม
ลำต้นใหญ่
ลำต้นใหญ่ลำต้นยาวครับผม
ก็คือเกรดเดียวกับที่เราส่งออกเลยใช่ไหม
อ่าครับที่เราเอาไปขายครับผม
อ๋อแต่กันส่วนหนึ่งเอาไว้เป็นต้นพันธุ์ของเรา
ต้นพันธุ์ ครับผม
เริ่มยังไงฮะพอคัดอ่ะเอาหนึ่งใช้สายพันธุ์เกษตรคัดเอาต้นใหญ่ๆอวบๆยาวๆเลย
ครับ ครับ
แล้วยังไงฮะดิน
ดินก็มีการเตรียมแปลงอะนะครับ ที่แปลงนี้ก็คือมีการเตรียมแปลงโดยขุดหลุมห่างกันประมาณ
ครับ
หนึ่ง เมตรคูณหนึ่งเมตรครับ
ครับผม
แล้วก็ใช้อ่า อ่าโคลนนะครับจากในบ่อเนี่ยขึ้นมาใส่ในแต่ละหลุม
อ๋อนึกว่าผมเห็นดินมันมันแตกต่างจากขอบขอบข้างนอกอ๋อคือเป็นดินโคลน
ครับเตรียมโคลน ใช่ใช่ครับผม
ตักขึ้นมาจากก้นหลุม
ครับ
มาใส่โป๊ะลงไป
ครับ แล้วก็เอาต้นพันธุ์ตะไคร้ที่เราเตรียมไว้ตัดยาวประมาณหนึ่งคืบ
มาหนึ่งคืบ
ครับ แล้วก็มาปักหลุมละสองต้นครับ
อ๋อแทงชึกชึกมาเลยเนี่ยนะ
ใช่ครับผมหลุมละสองต้น ครับ
เป็นอันเสร็จพิธี
ใช่ครับ แล้วก็สองสามวันแรกก็ยังไม่ต้องรดน้ำเพราะว่าโคลนเนี่ยจะยังมีน้ำอยู่
อ๋ออ่าใช่ดินที่เรามาใช้คือเป็นดินโคลน
ครับ ใช่ครับผม
ก็จะไม่ต้องรดน้ำสองสามวันแรกหลังจากนั้น
ครับ ครับ หลังจากนั้นประมาณสัก
ก็
สามสี่ วันแล้วเนี่ยโคลนจะเริ่มแข็งเนี่ยเราก็รดน้ำได้ อันนี้เป็นวิธีหนึ่งที่เราใช้ปลูก
อ๋อ
แต่ว่าสำหรับเกษตรกรที่ไม่ได้มีเป็นร่องน้ำก็ไม่จำเป็นต้องใช้ดินโคลนแค่ขุดหลุมแล้วก็พรวนดินแล้วก็ปักได้เลยเหมือนกันครับผม
ครับ อ๋ออันนี้แสดงว่าเป็นเทคนิคเคล็ดลับเฉพาะตัวของที่นี่
ครับผมใช่ครับ
ก็คือคิดค้นลองทดลองใช้เองจนสรุปใช้สูตรนี้
ครับผม
อ๋อแล้วมันดีกว่าไหมฮะ
ก็จริงๆมันมันก็ไม่ต่างกันครับ แต่ว่าจะง่ายตรงที่ว่าเราไม่ต้องรดน้ำในช่วงวันสองวันแรก ครับ แล้วก็การแตกรากก็จะค่อนข้างดีอะครับผม
อ๋อ อ๋อบางทีเรามัวแต่ปลูกนะเราปลูกเยอะด้วยนะฮะแล้วบางทีลืมรดน้ำอันนี้ช่วยได้
ครับผม ครับ ครับ
เออ อ๋อนี่คือท่อนพันธุ์ที่เราใช้ รากก็ออกมาสมบูรณ์
ใช่ครับเพราะว่าเราแช่อะมิโนโปรตีนมาแล้วครับผมแช่ประมาณเนี้ยนะครับประมาณโคนๆมันแล้วก็มันก็
สวยงาม อ๋อ คือ รากก็จะออก
สองสามวันเนี่ยครับรากก็จะออกมาประมาณอย่างนี้ครับ
แสดงว่าอัตราการรอดในการปลูกในสูงแน่ๆเพราะรากออกมาขนาดนี้แล้ว
สูงนะครับไม่ใช่ศูนย์
สูงครับสูงครับสูง
ครับสูงครับผม
โอ้โหนานไหมกว่าจะรู้สูตรนี้
อ๋อไม่นานครับ
ลอง
เราก็ลองปลูกมาหลายวิธีแล้วครับแบบที่ไม่ใช้เลนเราก็ปลูกได้ครับผมครับผม
อ๋อ อ๋อแสดงว่าข้อดีของการใช้ดินเลนก็คือหนึ่งคือน้ำเราไม่ต้องรดไปอีกสองสามวันแน่ๆแหละ
ใช่ครับผม
แล้วก็ปลูกง่าย
ใช่แล้วก็อ่าเสียบง่ายครับผม
คือเสียบชุบชุบชุบเข้าไปเลย ตะไคร้ขั้นตอนในการดูแลบำรุงเขานี่ต้องมีขั้นตอนไหนบ้างฮะ
ก็เราก็บำรุงมาตั้งแต่ตอนเตรียมต้นพันธุ์แล้วเราแช่ต้นท่อนพันธุ์กับอ่าอ่ะ
อ่าท่อนพันธุ์ อะมิโนโปรตีน
ใช่ครับผมแล้วก็พอปลูกตะไคร้ไปแล้วเนี่ยอายุประมาณ
อ่าใช้ดินเลนด้วยเออ
ครับผมอายุประมาณหนึ่งเดือนเราก็ใส่เป็นอ่าปุ๋ยอินทรีย์เลือดปลาเม็ดอะนะครับผม
อ่าถุงเม็ดทางพื้นไปทางรากไป
ทางรากไปครับ
แล้วต่อไป
ก็ตอนอายุสองเดือน
สองเดือน
ก็ฉีดเป็นปุ๋ยทางใบ
อะมิ อะมิโนโปรตีน
ครับทางใบ
สูตรน้ำพ่นทางใบไป
ครับผมครับ
แล้ว
พอเดือนที่สาม
เดือนที่สาม
ก็อ่าเป็นปุ๋ยเม็ดอีกรอบหนึ่ง
ปุ๋ยเม็ด แล้วหมดยัง
เดือนที่สี่ก็เป็นปุ๋ยเม็ด
เดือนที่สี่ก็เป็นปุ๋ยเม็ด
อีกรอบหนึ่งครับผมเป็นทั้งหมดสี่รอบ
สี่รอบ
ครับผม
โอ้ยแสดงว่าก็ก็ง่ายจริงๆนะฮะก็ตามอายุพอถึงหกเดือนปุ๊บ
ครับก็เก็บเกี่ยวได้ครับผม
เก็บเกี่ยวได้เลยโอ้ ง่ายจริงๆครับในการดูแลตะไคร้คือแค่สี่ครั้งเท่านั้นด้วยปุ๋ยอินทรีย์จากเลือดปลาแล้วก็พอครบหกเดือน
ครับ ครับ ครับ
เก็บเงิน
เก็บเกี่ยวครับ
<laughs> ตะไคร้เราไม่เอาเราเอาเงิน
ครับผม
ตะไคร้ให้คนอื่นเข้าไป
ครับ
อ่ะเล่าให้ฟังอีกทีชัดๆนะครับถ้าใครคิดจะปลูกตะไคร้ตามพี่ป๊อปนะครับ
ครับ
ปลูกง่าย
ครับ
ต้นทุนการผลิตต่ำ
ครับ
แล้วก็ผลลัพธ์ออกมาเป็นตะไคร้อินทรีย์ด้วยเพราะว่าเราใช้ปุ๋ยที่เป็นอินทรีย์ดูแล
ครับผม ครับแล้วก็มีเก็บเกี่ยวทุกวันปลูกให้เป็นอ่ารอบเพื่อที่จะมีผลผลิตตลอดครับผม
เก็บเกี่ยวทุกวัน โอ้โหเงินเข้าทุกวันเลย ราคาตอนนี้ดีไหมฮะ
เอาราคาตอนนี้ก็อยู่กิโลละประมาณแปดถึงสิบบาทราคาส่งนะครับผมครับผม
ราคาส่งเราเคยแบบที่แบบปี๊ดๆเลยแบบแพงๆเลยฮะ
ก็ประมาณกิโลละยี่สิบห้าถึงสามสิบบาท
โอ้โห
ครับผม
มันจะมีช่วงไหนไหมฮะราคานั้นจะมาอีก
ก็จะเป็นช่วงฤดูแล้งอะครับราคาตะไคร้จะแพงครับ
ฤดูแล้ง อ๋อใกล้ๆเลยสิเพราะนี่ก็หน้าฝนอยู่
ครับ
ปลายปลายปี
ก็ ครับเป็นช่วงปลายปลายปีอะครับผมครับราคาจะดี
อ๋อช่วงนั้นจะราคาดี
ครับผม
นี่เห็นไหมบอกแล้วฮะดูแลง่ายปลูกง่ายดูแลง่ายแล้วเก็บเกี่ยวก็ง่ายราคาก็ดีได้ตังค์ง่ายๆด้วย แต่ต้องตั้งใจหน่อยนะฮะ โอ้โหได้ตะไคร้ตัวใหญ่ต้นใหญ่มาก
ครับ
ทุกวันนี้ให้คำตอบตัวเองได้ยังว่าตะตะไคร้เนี่ยให้อะไรเราบ้างฮะ
ก็ตะไคร้เนี่ยก็ให้ความสุขกับเรา เพราะว่าเราได้ทำในสิ่งที่เรารัก ได้ปลูกตะไคร้ได้ใช้วิถีของอ่าเกษตรอินทรีย์มาใช้ในแปลงตะไคร้ของเราครับ
ครับ ครับ
เราได้อ่าหนึ่งได้ปลอดภัยกับตัวเราเอง แล้วเราก็ได้ผลิตอ่าตะไคร้ที่ อ่าปลอดภัยจากสารพิษสารเคมีอะนะครับ ไปสู่ลูกค้าเป็นมาตรฐานที่ดีของตะไคร้ที่ผลิตจากสวนเราอะไรเงี้ยครับผม
แล้วอ่า แล้วเป็นตะไคร้คุณภาพ
ครับผม
อืม
ส่วนหนึ่งก็ที่เรามีวันนี้ได้เนี่ยก็ต้องขอบคุณประสบการณ์ทำงานของเราอะนะครับ
ครับ
ที่เราจะสามารถไปติดต่อกับลูกค้าที่จะซื้อตะไคร้จากเราครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานที่ส่งตะไคร้ไปขายต่างประเทศโรงผลิตพริกแกงหรือว่าแม้กระทั่งตลาดใกล้บ้าน
ครับ
เราเองเนี่ยก็ได้เข้าไปขายให้เขาเอาสินค้าตัวอย่างไปนำเสนอให้เขา ไปขาย สินค้าที่มาจากแปลงเราซึ่งเราทำด้วยระบบอินทรีย์ซึ่งได้ได้สื่อสารหรือว่าได้จำหน่ายสิ่งดีๆไปให้กับเขาครับ ตรงนั้นนะครับผมถือว่าเป็นเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่เราได้ทำอะครับผมครับ
อืม โอเคเลย
ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน สนับสนุนโดย Super Aminoprotein สูตรเข้มข้นจากเลือดปลา
จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่เฮียหวกหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
อุ้ยกราบสวัสดีงามๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ที่กราบสวัสดีงามๆแบบนี้ เพราะว่าปุ๋ยได้ข่าวมาค่ะว่าเฮียหวกเนี่ยเป็นเจ้าของแปลงผักอินทรีย์ที่เรียกได้ว่าขึ้นชื่อลือนามของคนในย่านบางบัวทองนี่เลยก็ว่าได้ ครั้นี้ปุ๋ยขออนุญาตถามหน่อย กลเม็ดเคล็ดลับ ของการปลูกโหระพาให้งามอย่างเงี้ยมันต้องมีเคล็ดลับบอกหนูหน่อยได้ไหมคะเฮียขา
ก่อนอื่นนะครับพรวนดินเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ลงไป
ในช่วงจังหวะการพรวนดินตอนแรกนู้นอืม
ในในในดิน ครับผม พองอกขึ้นมาประมาณได้สักสิบวัน
ค่ะ
ฉีดด้วยปุ๋ยน้ำ
แค่นั้นเอง
ครับผม
สองขั้นตอนถ้วน
ใช่ครับ
ก็งอกงามแบบนี้แล้ว
ครับผม
แถมยังเป็นวิถีอินทรีย์ปลอดภัยไร้สารพิษอีกต่างหาก
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอืม
โดยไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเพิ่มเลย
ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเพิ่ม
ใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียว
ไม่ต้องพ่นมาลงแมลงใดๆเลยด้วย
มันไม่ค่อยมีแมลงเลยครับ เพราะต้นแข็งแรงครับ
อืม เท่าที่ปุ๋ยเคยเห็นมานะคะเขาก็จะบอกว่าไม่ต้องฉีดมาลงแมลงใดๆเพราะว่ามันมันจะไม่มากวนอยู่แล้ว
อ่า ใช่ครับมันมันแมลงจะน้อยกว่าอย่างอื่น
แล้วลักษณะของต้นที่ดีของโหระพาต้องเป็นยังไงคะเฮีย
ต้องแข็งแรงครับ ต้องไม่ไม่เฉา สังเกตนะครับ ใบโหระพาเนี่ยจะเงา และ
นี่ค่ะคุณผู้ชม
งาม ใบจะดำ และเชื้อโรคจะไม่มีเลยครับ
ใบเงาแวบ ใบเป็นมัน
ไม่มีรูเลยครับ
ไม่มีรู
แมลง
อืม แล้วยังไงคะเฮียพอใบมันต้นแข็งแรงน่ารับประทานสวยงามขนาดนี้มันส่งผลกับการขายของเรายังไงบ้างคะ
อย่างของผมเนี่ยนะครับ ถ้าไปส่งตลาดจะต้องเกินกว่าลูกค้าทั่วไปห้าบาท ถ้าเขาขายยี่สิบห้าผมก็จะขายสามสิบ
ป๊าด
ถ้าเขาขายห้าสิบผมจะขายห้าสิบห้า
นี่ถ้าเขาขายหกสิบห้าฉันก็ขายเจ็ดสิบเออใช่ไหมคะ
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าราคามันต่างกันเพราะใบเราสวย
ใบสวยอย่างนี้แน่นอนน้ำหนักก็เยอะขึ้นใช่ไหม
สมบูรณ์ครับ ใช่ครับ
อื
เราไม่ได้ใช้สารเคมีครับ
ม นี่ confirm นะคุณผู้ชมนี่ปลิวไสวอยู่บนมือหนูนี่ สวยงามแล้วไม่ใช่แค่บนมือบุอย่างเดียวคือจะบอกว่าทั้งแปลงนี่ทั้งแปลงนี้คือทุกต้นค่อนข้างแข็งแรงและสวยงามหมดเลยอันนี้คือพร้อมเก็บเกี่ยวใช่ไหมคะที่เราเห็นอยู่ตอนนี้
ใช่ครับ เก็บเกี่ยวได้แล้วครับ
เก็บเกี่ยวได้เลยเอาไปส่งตลาดได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
อืมหนูว่าเป็นคนงานสักสองสามวันได้ไหมคะตกงานอยู่ช่วง
<laughs> ยินดีครับ <laughs>
นอกจากแปลงนี้มีแปลงไหนอีกไหมคะเฮีย
มีครับ ยังมีอีกสองแปลงครับ เดี๋ยวจะพาไปดู
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือที่หนูเอามาจากแปลงนี้และแปลงนี้ แปลงนี้คือคะน้าอินทรีย์นี่คือคะน้าเคมีนะคะ เราจะเปรียบเทียบให้ดูใกล้ๆนะคะคุณผู้ชมคะคือความแตกต่างจะบอกว่าแตกต่างมาก แตกต่างด้วยตาเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเฮียอ่ะเฮียอธิบายให้หนูฟังหน่อยที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยอะไรลำต้นเนาะ
นี่ลำต้นจะอวบครับ
อ่า
ส่วนต้นนี้จะผอมเตี้ยแจ้
เตี้ยแจ้
นี่สมบูรณ์ครับ
ค่ะ อันนี้สูงโปร่ง
ครับ
ชะลูดตูดปอดนะคะ
<laughs>
อันนี้จะจะจะ
แกน
แกรนหน่อย
แคะแกน
ใบล่ะใบล่ะเฮียใบต่างไหม
ใบใบนี้ก็ต่างกันนะสีสันสวยกว่า
อืม
อันนี้ใบแบบแกนแกน
อันนี้ใบแข็งเหมือนแก่แล้วเลย
นี่กระด้างนี่กระด้าง
ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
อืมสีล่ะ
สีสันก็ต่างกันครับ อันนี้สีสีดำแบบเงาอันนี้ดำแบบดำเมี่ยมเลยแต่ว่ามันแกนมันแข็ง
อืม เห็นไหมเห็นไหมคะคุณผู้ชม
ความกระด้างของผัก
เห็นผลลัพธ์แล้วค่ะคุณผู้ชมแต่ต้องถามเฮียซะหน่อยดีกว่าว่าแล้วเคล็ดลับล่ะเคล็ดลับการปลูกคืออะไร
ก็เหมือนกันครับ
เหมือนกับแปลงนู้นโหระพาเลยเหรอคะ
ครับผม
ทำไงบ้างตอนเตรียมดิน
เตรียมดินหว่านเม็ด แล้วก็แยกแยกห่างประมาณหกนิ้ว
หว่านเม็ดอะไร อ่า
ต่อลำต้น แล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปในช่วงระหว่างการพรวนดิน
ครับ ใช่ครับครับ
ในช่วงเวลาไหนคะสิบวัน
ประมาณสิบวันสิบห้าวันครับ
ช่วงเวลานั้นนี่คือมันน่าจะโตมาประมาณแค่ไหนแล้วคะเฮีย
ประมาณห้านิ้วครับ
ห้านิ้ว
ก็ใส่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ครั้งหนึ่ง
ใส่อินทรีย์อีกหนึ่งครั้งนะ
ใส่เคียงสองครั้งก็เพียงพอแล้วครับ
แค่สองครั้งเองนะคะคุณผู้ชมโอ้เลิศอะปรบมืออะความจริงแล้วเนี่ยที่ที่เฮียปลูกจนร่ำรวยขนาดเนี้ยเขาปลูกผักสวนครัวง่ายๆเลยนะคุณผู้ชมใช่ไหม เป็นแค่หว่าน เมล็ด
วันเมล็ดครับ
ใช่ไหมเหมือนที่เราเรียนกันตอนเด็กๆอะค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าคือสร้างเม็ดเงินให้เขาแล้วก็สร้างขุมทรัพย์กองโตให้กับ เขาและครอบครัวเขามั่นคงยั่งยืนจริงๆ confirm ค่ะคุณผู้ชมสุดยอด วันนี้นะคะต้องขอบคุณเฮียฮวดมากๆเลยนะคะที่ให้เรื่องราวความรู้เยอะแยะมากมายนะเคล็ดลับต่างๆหวังว่าคุณผู้ชมจะได้ไปเต็มๆแหละไม่มากก็น้อยเพราะว่าผักสวนครัวหลายท่านปลูกกันอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเนาะ
ครับผม ครับ ใช่ครับ
นะคะแต่วันนี้พิเศษจริงๆต้องขอบคุณเฮียฮวดก่อนนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆค่ะไว้โอกาสหน้าเนี่ยหนูจะมาเป็นคนงานเก็บขนงคะน้าให้นะโหระพงโหระพาเนาะ
ครับ ครับผม
แล้ววันนี้ค่ะรายการขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินนะคะขอมอบปุ๋ยอินทรีย์ตราซูเปอร์และอะมิโนโปรตีนสูตรเข้มข้นจากเลือดปลามอบให้กับเฮียฮวดใช้เป็นเครื่องมือในการขุดขุมทรัพย์ในครั้งต่อไปเลยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินนะคะหรือดูรายการย้อนหลังของเราได้ทางเพจ Facebook ค่ะขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินพบกับขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินในเวลาแบบนี้นะคะตีสี่ครึ่ง ทุกวันเสาร์ทางททบห้าสำหรับวันนี้ปุ๋ยและเฮียฮั่วต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ดี
บ๊ายบาย